คืออะไรเนี่ย เห็นฮอจอดอยู่ตรงเนี้ยสองลำอะลำใหม่ก็สักลำอะ
ไม่ตอนแรกเขามาเป็นไอ้นี่ก่อนดูไบ Police ก่อน น้องพร้อมไหม อันนี้พี่คิมเซอร์ไพรส์เดี๋ยวหนูไปกับ
ฮอใหม่หรือฮอเก่าน้องพิมพ์มันเนี่ยฮอใหม่นะ
พ่อใหม่เดี๋ยวหนูก็ไปกับพี่คิมไง
โอเค จะบินไปไหนอะ
บินไปสักที่
กลับไทยถึงไหม
หนูไม่รู้
แพงไหมอยากรู้ว่าถ้าเกิดจะมาเช่าเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยแพงไหมเหมาที่นึงหลายหมื่นนะ
ไม่แพง ก็ได้อยู่ขึ้นอยู่กับระยะทาง เนี่ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เสร็จพี่บอกว่าพี่อยากขับรถใช่ไหม เออเดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปเปิดประสบการณ์
คุณนั่งฮอด้วยนั่งซุปเปอร์คาร์ด้วย
ไม่ได้ให้พี่นั่งคนเดียวนั้นมีให้พนักงานนั่งด้วยเฮลิคอปเตอร์เหมา
นั่งกันหมด
private ยกให้เลย
ขอบคุณครับโอเค
ต้องมาดามครีมแล้ว
มาดามครีมมาดามครีมคุณนาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาจัดเซอร์ไพรส์ให้นะครับเซอร์ไพรส์คืออะไรพี่ผมไม่รู้จริงเดี๋ยวเราติดตามนะครับมาดามจัดให้
ไม่ตอนแรกจะเซอร์ ไม่ใช่ตอนแรกจะเซอร์ไพรส์น้องถ้าพี่ถามตรงรู้ปะว่าพี่จะพามาเนี่ย
มึงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เห็นไหมรู้ปะตอน
ไอรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมไอรู้ปะว่าพี่เหมา
เขาเหมาเฮลิคอปเตอร์ให้
ไอยังไม่รู้เลยดูก่อน
เอ้ยดีได้ถ่ายรูปลงเฮลิคอปเตอร์
ใช่
โอเคนะครับใครอยากมาดูไบนะครับติดต่อเขาเลยนะครับอยากมาดูบ้านนะครับอยากเช่ารถอยากมาเที่ยว
อยากย้ายประเทศ
อยาก
วีซ่าด่วน
ย้ายประเทศอยากแล้วก็แล้วแต่คุณนะ
ทำธุรกิจ
เอางี้ก่อนอยากมาดูไบติดต่อเขา